โอเคนี่
เอ็นครับนี่คือเบื้องหลังครับ
สวัสดีค่ะ โอเค
แล้ววันนี้เราก็มาตัดผมกันนะครับ หลังจากที่เราไม่ได้ตัดผมกันมานานมากแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทรงที่แนนจะตัดให้พี่เป๊ก
ต้องหาอะไรมาวางข้างล่างนิดนึงเดี๋ยวเขาจะไม่ได้ยินเสียงพูด
เป็นทรงอะไร
ทรงหล่อนะ
มันต้องมีอะไรมาวางข้างล่างนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวมันจะบังลำโพง ปะ
หรือเบาเพลงเบาเพลงหน่อยปะ
ต้องถามว่า
บอกเพลงสิ
ได้ยิน ถ้าได้ยินพิมพ์มาบอกหน่อยค่ะ ได้ยินไหมอ่ะ
ได้ยินอยู่แล้วแหละ
ได้
ตอนนี้คนดู 2,000 คน
ได้ไม่เห็นมีใครบอกได้ยินเลย
เขาบอกว่าไม่ต้องพูดก็ได้ตัดอย่างเดียวเลย
โอเค
ตัดอย่างเดียว
อ่ะ
ไม่ได้ยินเหรอได้อ๋อได้ยินเขาบอกได้ยินโอเค
ไป ไปเอาจานออกไป
จบ
เอาไป
<laughs> เอาทรงอะไร request มาได้
ตรงอะไรดีพี่เป๊ก
ทรงอะไรก็ได้เก็บหัวไว้ครับ
อ๋อคือมันจะดีเลย์นิดนึงเวลาเราพูดเขาเพิ่งจะมาตอบกัน
อืม
ต้องพูดกำกับปะไม่ต้องพูดกำกับ
พูดกำกับได้
ก็นี้พี่เป๊กตัดผมในรอบกี่เดือนนะครั้งที่แล้วพี่แนนตัดให้
มิถุนา
มิถุนา
เอ๊ะใช่ปะใช่มิถุนาปะ
ใช่มิถุนาตั้งแต่ตอนผอมอ่ะ
ก็ได้ ตอนนี้อ้วนเป็นหมู
ตอนนี้อึ้นขึ้นนิดนึง
ตั้งแต่ตอนนั้นน้ำหนัก50เอ้ย60 66 67
ตอนนี้อ่ะ
ตอนนี้เหรอ
76
76
ใบหวย
บอกไม่ได้
ใบหวย76
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะมีไปถ่ายงานใช่ไหมก็ต้องมาตัดผม
เดี๋ยวต้องมี ต้องมาตัดผมมาลดน้ำหนักหน่อย
อ้วนได้ก็ผอมได้
วันนี้ผมได้ครับเดี๋ยวพึบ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 นิดนึงครับ
เขาบอกว่าตอนไหนก็รัก อ้วนก็รักตัดยังไงให้หล่อขนาดนี้
ก็หล่อ
นี่กี่โมงแล้วเนี่ยคนตื่นหรือยัง
กี่โมงแล้ว
วันนี้วัน
สิบจะสิบอีกจะ11 โมงแล้วอีกแป๊บ
จะ 11 โมงแล้ว
คนดูกี่คน
2,000ไม่เห็นอยู่เลยเนี่ย2,000นี่
อาจจะยังไม่ตื่นกัน
ในไอจี
ใช่อันนี้ลองไลฟ์ใน IG ครั้งแรก
เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่เราไลฟ์กันใน IG
วันนี้จะมาสอนพี่เป๊กเล่น IG นะคะ
ใช่เพราะว่าปกติไม่เคย
ให้หล่อขนาดนี้
นี่กี่โมงแล้วเนี่ยคนตื่นหรือยัง
กี่โมงแล้ว
วันนี้วัน
นี่
อาจจะยังไม่ตื่นกัน
ในไอจี
ใช่อันนี้ลองไลฟ์ใน IG ครั้งแรก
เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่เราไลฟ์กันใน IG
วันนี้จะมาสอนพี่เป๊กเล่น IG นะคะ
ใช่เพราะว่าปกติไม่เคยทำ story ไม่เคยทำ
ไลฟ์
ไลฟ์ทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านีนสอนนีนเป็นเจ้าแม่ เจ้าแม่ไซเบอร์
ตอนนี้ก็คนดูประมาณ 2,000 นะคะ
2,000 คน
ครับ
เขาบอกว่าตื่นแล้วกำลังจะไปทำงานแล้วค่ะ
ครับผม ไปทำงานให้มีความสุขครับทุกคน
อ๋อวันนี้วันจันทร์เนาะ
ใช่วันนี้วันจันทร์
อ๋
วันนี้วันจันทร์
ใช่วันนี้วันจันทร์
อ ฝากบอก บอสบอกว่า
ขอแวะดูพี่เป๊กแป๊บหนึ่ง
ใช่จอดรถดู แล้วก็สวัสดีบอสด้วยครับ
เขาบอกงานเอาไว้ก่อนค่ะ
ไม่ทำงานกันแล้วค่ะ
อือหือทำหน้าอือหือ
อือหือ
อืม
อ๋อ ส่วนมากเขายัง work from home กันอยู่
อ๋อ
ก็เลยดูด้วยได้ทำงานไปดูไลฟ์ด้วย
Work from home work from home
เขาบอกแฟนมาก่อนค่ะ เมื่อเช้าทานอะไร
เมื่อเช้าทานข้าวผัด กับscrambled egg ครับ
โคซองปะ
โคซองเดนิช
ครัวซอง Danish แล้วก็ ซุป
บอกเขาสิว่าทุกวันนี้กินวันละกี่มื้อ
ก็ตั้งแต่น้องสาวมาน่ะหาร้านทานกันไม่หยุดเลยนะครับวันนี้มีนัดทาน
หกมื้อ
หลายร้านมากเลย
อืม
หน้าเลยกลม โดดเน
เขาถามว่าพี่เป๊กตื่นกี่โมง
วันนี้ตื่นตี 5:30
พี่เป๊กตื่นเช้ามาก
โอเคเช้ามาก
ใช่
ไปดู sunrise
Sunrise
นอน3 ทุ่มเนาะ
นอน2 ทุ่มสิ ไม่แนนตัดผมให้พี่แบบ ไม่อ้วนได้ปะ
ไม่อ้วน ตัดแล้วหล่อขึ้นสิ
เออ
รอชม
ถ้าจะตัดกับแนนต้องไปตัดที่ไหนนะ
อ่า กิกกี้บิวตี้สเปซ สยามสแควร์ค่ะ
ใช่อ่ะโปรโมทหน่อย ถ้าจะตัดผมกับน้องแนนนะคะ ไปได้ที่ร้านกีกี้ Beauty Space อยู่ที่สยามสแควร์ซอย3นะคะ
กีกี้บิวตี้
อืม DM มาได้เลย
ใช่
ตอบทุกคน
กีกี้บิวตี้สเปซสยามสแควร์ซอย3อ๋อ
ใช่ แต่ว่าของแนนต้องจองก่อนนะ ไม่รับ walk in
ว้า
ว้าว
ว
ว้า
exclusive
ว
แต่ว่าแนนเขาจะถนัดเรื่องทำสีผม
ใช่ตัดกระทำสีนะ
ตัดไปทำสีคือถ้าเกิดใครที่แบบฮิตอยากทำสีแบบ สีบลอนด์พวกตอนนี้ที่เขานิยมกันอะ
นี่ไงสีแบบพี่แนนทำเนี่ย
อ่าฮะ
สีแอช
แบบใช่แอช
หม่นหม่นหน่อย
มนมนอะไรเงี้ย
โอเคหูขยับไม่ได้
โอ้ขยับไม่ได้
เปลี่ยนอุปกรณ์แป๊บ
โอเค เดี๋ยวนี้จะคอยอ่านคอมเมนต์ให้นะ ตอนนี้คนดูอยู่ที่ 2,300 แล้ว
แล้วเรา
เออ ใช่เหมือนขายไลฟ์
เฮ้ยเฮ้ย
พี่เนมคะ
มา
เฮ้ยเฮ้ย
พี่เนมทำอะไร
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
หยิบของเหรอ
อะไรวะตกใจตกใจ
อะไรอ่ะ ไม่อยากออกกล้อง
ไม่อยากขอ
เออ ใช่เวลาเขาไลฟ์ขายของ
มันขายของเลยแล้ว
บอกพี่เป๊กทำสีผมบ้างสิ
สีอะไรดีอ่ะ
มีตอนนึงพี่เป๊กอยากทำสีบลอนด์ไม่ใช่เหรอ
เพิ่งทำไปนี่ทำสีอะไรไป
สีน้ำตาล
สีน้ำตาล
แต่สีดำมันก็
ทำยากอ่ะพอทำเข้มมาก
ทำได้แต่สีกลบ
แต่ถ้าทำน่าจะ ปังอยู่นะสีบลอนด์
เคยอยากทำสีชมพูไม่ใช่เหรอ หรือบลอนด์หรืออะไรไม่รู้ปะ
บรอนซ์มันแบบ
พี่โอนบอกว่า เหมือนกุมารทองเลยน่ารัก ชมใช่ไหม
ชมใช่ไหม
เหมือนกุมารทอง
เดี๋ยวก่อนรอให้เสร็จก่อน แหมตอนนี้ใครเอาผมขึ้นขนาดนี้ก็
ไม่
พอกันนั่นแหละ
อยากเห็นรอยสักผีเสื้อค่ะ แต่ตอน
ตอนนี้ไม่ได้ตอนนี้ตัดผมอยู่
ไม่ได้เพราะว่าคุมอยู่
คุมอยู่เดี๋ยว
รู้ได้ไงว่าเรามีรอยสักใหม่อ่ะเออ
เออ ไหนแนนอธิบายดีว่าจะสักแบบไหนเอ้ยไม่
นะ
จะตัดแบบจะตัดตรงไหนให้
พี่เป็กก็ตัดอยู่คล้ายๆเดิมนั่นแหละข้างๆสั้นลงแต่ข้างหน้าก็ยังยาวๆอยู่นะ
อืม
เก็บทรงเก็บทรง
เก็บทรงข้างหน้าก่อนหนาๆหน่อย
อืมสู้
เป็กกี้ก้มนิดนึงโอเค
คิดก็
เอาผมออก
เป็นผู้ช่วยนะครับคุณนีน
ผู้ช่วย
อ่ะออกกล้องหน่อยออกกล้องหน่อย
ยังไม่ได้อาบน้ำจ้า
ยังไม่ได้อาบน้ำ
ไม่ได้นะ ไปเดินบีชมาตั้งแต่ตี 5
ใช่
ดู sunrise
เขาบอกว่าที่เห็น พี่เป็กซอยสักใหม่ก็เห็นใส่เสื้อกล้ามไงแขนสั้น
อ๋อ
อืม โห
Hi
เออ แม่เห็นยังอ่ะ
นี่แบบน้ำยังอ่ะ
ยังเลย
พี่เนมบอกว่ากำลังจะไปอาบนุชบอกว่านุชรู้ทุกเรื่อง
ผมเยอะมากเลย
โอเค
โอเคด้านข้างเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะครับด้านข้าง
เอาข้างบนลงได้
เราจะได้สระผมกัน ที่ฉีดน้ำให้เราอ่ะ
นะ
เออก็เอา
เดี๋ยว
ทรง
ตรง
นี้ไม่ได้เลย
ตรงนี้ได้มาครับ
ไม่ได้ เยอะ
แต่ฉันชอบเวลาแบบแกแบบมีผมมานะดูเด็ก
แบบสั้นๆหน่อยใช่
อ่าดูเลย
เออแบบมีผมมาหน่อยอะไรเงี้ย
ไหม
ชอบมากเลยทรงนี้เขาบอก
เราจะแหวกจะแตกอะไรป่ะ
มีคนบอกว่าวันนี้วันเกิดหนูเฮียอวยพรให้หน่อยได้ไหมคะ
แหวกไหม
ได้ครับ Happy Birthday นะครับมีความสุขมากๆนะครับวันนี้วันเกิดใครรู้ว่า
ใคร
พี่ซัง
อ๋อเออ
เออใช่
ทุกคนวันนี้วันเกิดพี่ซังหรือ
วันนี้หรือเมื่อวาน วันนี้หรือเมื่อวาน
เมื่อวานหรือวัน
เออวันนี้
เมื่อวานเมื่อวาน
เมื่อวานเมื่อวาน
วันเกิดพี่สัง
เมื่อวาน ทุกคนไป Happy Birthday พี่ซังกันครับเร็ว
เบอร์ ใช่เมื่อวานวันเกิดพี่สัง
บอกว่าขอให้พี่ซังแข็งแรงสุขภาพแข็งแรง อยู่คู่กับพวกเราเป็นนานๆนะครับ
ผมแกตอนนี้ตลกมาก โอเค
น้ำก่อนนะให้มันเปียก
เห็นไหมตอนผมลงทุกคนก็โอเค
บอกอยากได้ ผมทรงตอน เป็นหน้ากากจิงโจ้แต่อันนั้นคือเหมือนตัดสั้นพอไปบวชได้ปะ
อันนั้นสั้นไหม
ใช่บวชเสร็จบวชเสร็จบวช
ใช่ปะ
สั้นมาก
เสร็จ
เยอะได้อะ
เมื่อยไหมเนี่ย
ได้อยู่
ได้อยู่นะ
กรรไกรน้องแนนนี่แพงไหมครับเนี่ย
น้องนีนฝากสอนพี่เป๊กให้
แพง
save live ด้วยนีนเองก็ยัง save live ไม่เป็นเลยเพราะนี่ไม่เคยไลฟ์มาก่อน
เก็บไม่เป็น ทำไม่เป็น
Save life ได้ด้วยป่ะ
เดี๋ยวขอไป Google ก่อนนะคะหรือถ้าทำยังไงก็พิมพ์มานี่ยังทำไม่เป็น
ทำยังไง
ปกติเราไลฟ์ใน
ใน Facebook ใช่ไหม
Facebook งั้นเราก็เปลี่ยนเป็นไลฟ์ใน Facebook ไหม ไปดีกว่าไป
หรือว่าให้เดี๋ยวถามเขาก่อนไหมหรือว่าให้ไลฟ์ไปไหนนะอันนี้ตอนนี้มีคนดู2,500
งั้นตามไปที่ Facebook นะครับ
เดี๋ยวตามไปไลฟ์ใน Facebook นะคะจะได้แบบว่ากลับไปดูย้อนหลังได้เพราะว่านิน
นะครับ
save live ไม่เป็น
เซฟไม่เป็น
Save ไม่เป็นโอเคครับ
เดี๋ยวรอไหนเออน่าจะได้แหละโอเค
โอเคครับเราเจอกันใน Facebook ครับ
ก็กดนี้
กดไหน
กดออกอันนี้เจอกันใน
กด
Facebook นะคะ
ครับผม
N Video
เป็นวิดีโอ